งานอื่นที่ดำๆอย่างเงี้ยก็จะนอยนอยนอย
เรื่องคุยกับ Ron เดือนนี้
เออจริงๆเนี่ยตุลาเรียนไปสอบมามหาลัยก็จะหงุดหงิดว่าดำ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 แล้วก็สอบไม่ได้ก็จะหงุดหงิด
เราว่า
พอมีงานจ้างพอมีงานจ้างที่ไปเจอคนอื่นแล้วพอดำดำดำคนอื่นก็เฮ้ยทำไมดำทำไมดำทำไมดำ
ไม่รับ แน่นอน
ก็จะนอยนอยหงุดหงิดหงุดหงิดหงุดหงิด สุดๆอะแล้วก็ถ่ายแล้วพฤศจิกาใช่ป่ะก็จะยิ่งรู้สึกว่าตัวเองต้องดำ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 แช่น้ำนมทุกวัน
การการลองเริ่มนับเลยนะว่าดำ วันนี้ทั้งวัน
โอ้ยดำพูดทั้งวันอยู่แล้ว
ไม่แต่ดำอย่างเงี้ยสาวญี่ปุ่นกรี๊ดนะ
ฟังเถอะ
ตอนนี้เราไม่มีอารมณ์จะแบบนี่แล้วอ่ะ สิวก็เริ่มผุดแล้วอ่ะ
แล้วสิวด้วย
เอาเราเรื่องดำเรื่องเดียวไม่ไปเรื่องสิว
ยาวสิวนี่มันมีอยู่นะ
อุ้ยหายแล้วลูกไหนหันหน้า
หายเต็มเลย
อุ้ยหายแล้ว
หายอะไรขึ้นมาใหม่เนี่ย
แต่พี่ลบเก่งไม่เป็นไร
ไม่เอาอ่ะ อุ้ยดำ
แล้วแกดำกว่าอีก
โอ้เห็นไหมพี่ดำได้ชีวิตพี่ก็เป็น
แกดำกว่าแล้วเวลาพักกองแบบว่าใส่เสื้อคลุมปะ
คุมมาแล้วคุมสุดแล้ว
คลุมแล้วงั้นคงช่วยอะไรไม่ได้แล้ว
ไม่ได้
Ron
ดำ
มันก็ถือว่าดำดำนั่นน่ะ
เออนี่เนี่ยแค่นี้ดำขนาดนี้เลยถ่ายแค่สองวันนะ
ดูเทียบกับพี่ติ๊กเนี่ย
ตอนนั่งกับพี่ติ๊กมามั้งเนี่ย ทำไมอ่ะ
ไปเลยนะ
เองแล้วพี่ก้องไปถามว่าคำแอปเบลมีอะไรบ้าง อย่างเงี้ยแล้วก็ อะไรนะอุอุอิอิอย่างเงี้ยชิมิชิมิจูบุจูบุพี่ก้องก็จูบุจูบุ ก็ตลกเลยแต่แล้วก็ทำอะไรแล้วก็ไปฟิตเนส แล้วผมก็บอกโอ้ทำอะไรมาทำไมดำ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 นอยนอยที่ฟิตเนสนอยที่ฟิตเนสนอยนอย นอยที่ฟิตเนส เนี่ยชอบคนที่คนอื่นไม่ค่อยชอบไม่ชอบเหมือนใครอ่ะเป็นอย่างนั้นไหนได้
เฮ้ยงั้นเราเลิกชอบ Ron เถอะ
เออว่ะ
เลิกชอบ Ron
น่าจะยิ่งยิ่งชอบตัวเองมากขึ้นเยอะๆนะอย่างเงี้ยเพราะไม่มีคนชอบเลยก็ต้องชอบตัวเอง